สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Battle เอ ไอ วี เอส ในมือถือนะครับผม วันนี้เนี่ยเราจะมาต่อยอดกับคลิปที่แล้วครับคือการต่อสู้กับกอซิลล่ามังกรนะครับผมไม่รู้ว่ากอซิลล่ามังกรกรมังกรกอซิลล่านะครับ นี่เราต่อสู้ไปสามตัวนี่นะครับผม ตอนนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับ ว่าเจ้ามังกรก็อดซิลล่านี่ นะครับ หน้าตามันโคตรเหี้ย นะครับผมก็ต้องมาสู้กับ ตัวที่ผมได้ซื้อมาใหม่ นะครับ โดยทั้งพี่โตด้วยนะ ก็จะซื้อมาซื้อมาได้แต่ใช้เวลายาวนาน อ่า นี่ ตรงนี้นะครับผม มันจะเออเป็นชิ้นก็ ก็จะเป็น มังกรก็อดซิลล่าครับผม โอเคเอาเลยดีนอนโก โอ้แรงมากเลยโอ้พ่นไฟลำแสงใสนะครับผม ตอนนี้ไม่ต้องทอลอยไปแล้วนะคะไม่ได้ทอ ครับพี่โตก็ไปไหนก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าอยู่ในหมอกควัน มืดหัวตอนนี้มังกรสองตัวกำลังสู้กันอยู่นะครับตอนตัวหนึ่งตัวทางทางหน้าเข้าไปนะครับผม อีกตัวนะครับก็จะไม่รู้นะคะเพราะว่า มีตัวอะไรตามหลังอยู่นะครับผมแล้วก็พ่นไฟแล้วก็พ่นไฟ atomic breath กับ เออ ลำแสง atomic breath เหมือนกันนะครับผมนี่เป็นลำแสงนะครับ ที่จริงมันแค่ไฟนะครับ มันแค่เป็นสีที่มันไม่ได้แรงขึ้นเลย อันนี้มังกรสองตัวกำลังบิน สู้กันอยู่นะครับ มันนั่งมีวรรณยุทธ์อะไรมังกรสู้กันอย่างมันๆนะครับผมยิงแสงไปแล้วนะครับผม แล้วก็สุดท้าย มังกรแพ้นะครับผมมังกรตายไม่ส่งกลายเป็นกอซิลล่า เลยนะครับผม โอเคเหมือนนี่จะจะมาสู้ได้ต้องเอามังกรแค่ตัวเดียว พอวันนี้เราต้องมา สู้กับมังกร ทั้งหมดนี่เลยนะครับผมตีทั้งหมดนี้เลย เริ่มแรกจากไอ้เขียวก่อน ไอ้เขียว ไอ้เขียวก่อน เอาไปไอ้เขียว นี่ไอ้ไอ้ไอ้ตัวต้นแบบเลยเนี่ย มังกรไฟ พ่นไฟแล้วพ่น atomic breath ไปด้วยนะครับพ่นไฟไปแล้วนะครับผมแล้วก็ แล้วก็เลยยังได้ของก็แล้วก็ พ่นไปแล้วนะครับผมโดนถูกเกาะนะครับ แล้วไม่รู้ตอนนี้มันไปยังไงแล้วก็ยัง งั้นตัวใหญ่จะ เสียเปรียบนะครับผม สามารถสู้ ตัวเล็กได้นะครับผม ตอนนี้นะครับมันแหลกมากๆเลยนะครับผม มันแหลกมากๆเลยครับผม ตอนนี้ โอ้ไม่ไหวแล้วนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้มังกรใกล้จะตายแล้วนะครับผมมังกร มังกรตัวใหญ่น่าจะเสียเปรียบมากกว่ามังกรตัวเล็กนะครับผม เพราะว่า มันตัวใหญ่เคลื่อนที่ได้ยากครับเป็น เป็นจุดอ่อนกันนะครับตัวใหญ่เองครับผมแล้วก็พ่นไฟแล้วตอนนี้เป๊ะเข้าไปแล้วนะครับผมพ่นไฟดีจังเลยนะครับผมแล้วก็พ่น ไฟออกมาแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้าย เออมังกร มังกรธรรมดาไม่สามารถสู้กับมังกรก็อตซิลลาได้ครับผมตายอย่างอนาถ พร้อมกับความพื้นปียังกับไม่สมเป็นมังกรเลย เที่ยวใหม่ แล้วต่อไปนะครับผม เออจำได้ต้องเจอ ตัวที่ เอาขึ้นมาหน่อยแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ถั่วตัวนี้ ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับผม แล้วก็พ่นไฟใส่ไปแล้วโอ้โหนะครับ ตอนนี้พ่นไฟใส่เข้าไปแล้วนะครับผม ตอนนี้มังกรฟ้านะครับผมไล่ฟัดไปแล้วนะครับมังกร ม่วงนะครับผมไม่รู้อยู่ไหนนะครับเพราะว่ามันแหลกมากๆเลยนะครับผมตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้นะครับผม ครับ กำลังดูแบบสดๆเลยนะครับมังกร เอ็กซ์ กับอะไรยิงอย่างที่ เออ มหาพิบัติอะไรที่อย่างเนี่ย สู้กันอย่างเมามันมากเลยนะครับผมแล้วก็แหลกมากๆเลยด้วยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยมันแบบโคตรโคตรโคตรไม่แหลกเลยนะครับผม มันแหลกของจริงเลยนะครับผม มันไม่ได้แหลกเพราะตัวมังกรนะครับแต่มันแหลกเพราะควันเนี่ย ควันไฟเนี่ยสีเนี่ยมันโคตรแหลก คือความ ตอนนี้ความแหลกเริ่มหายไปแล้วโอเคความแหลกหายแล้ว โอเคความแหลกหายตอนนี้มังกรสองตัวสู้กันอยู่กับพ่นไฟนะครับตอนนี้ ตัวน้องโอพ่นแล้วนะครับผมตอนนี้พ่นมาหาผมแล้วครับแล้วก็แหลกสิครับ จะรออะไรจะรออะไรครับผมตอนนี้ มังกรตัวสีม่วงครับน่าจะได้ดีมากกว่ามังกรนะแต่มังกรตัวสี น้ำเออตัวสีฟ้านะครับเมื่อจะได้เปรียบมากกว่าเพราะว่ามังกรตัวสีม่วงจะแพ้แล้วนะครับผมแล้วก็ในที่สุดนะครับก็ ไม่รู้นะครับผมเพราะมันแหลกมากมากเลยนะครับผม คนแหลก อื คือหายแล้วหายแล้ว แล้วต่อไปนะครับผม พ่นไฟไปแล้วพ่นแสงไปแล้วนะครับผม แล้วสุดท้ายนะครับผม ก็เอิม มังกรตัวสีม่วงก็สามารถชนะได้เพราะว่าล่นไปเลยไม่ ตอนนี้นะครับผม ตัวที่ชนะแล้วก็เป็นแชมเปี้ยนก็คือ
ใครที่ความจำมือถือเต็มนะครับ ให้แก้ไขโดยวิธี
เทกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มังกรตัวสีม่วงไม่สามารถสู้กันได้เลยนะคะต้องใช้มังกรตัวสีเขียวนะครับมันก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับผม มันก็จะใหญ่ขึ้นมาเม็ด นะครับผม ก็จะเท่าแล้วแล้วก็พ่นไฟเข้าไปสิเออเขียวอม เหลืองนะครับผม เราพ่นไฟไปแล้วนะครับตอนนี้ที่หนึ่งก็คือ มังกร ตัวสีฟ้าที่มีหนามตัวใหญ่สุดนะ สู้กันอย่างเมามันนะครับผมเมื่อจะเออท้าว่าจะไม่สู้ ก็จะสู้กันแล้วพ่นไฟไปแล้วนะครับผมพ่นไฟกับก็อตซิลล่านี่พ่นไฟขึ้นบนท้องฟ้าแล้วสุดท้ายนะครับผม มังกรเขียวก็ไม่สามารถสู้ได้นะครับผม ทั้งเป็นเกียร์ที่น่าหนาจริงๆ ต่อไปนะครับมังกรตัวสุดท้าย เขี้ยวกุดนะครับเขี้ยวกุด นี่เขี้ยวกุด มันก็จะใหญ่เท่ากับเออที่ราชาแห่ง ก็สร้างไฟสีเดียวกันนะครับผม ว่าเป็นญาติกัน มันใหญ่เท่ากับเออราชาแห่งมัน มันราชาแห่งเออ อาร์ วี เอส เลยครับเผ่าของพี่โตนะครับ มันใหญ่เสร็จแล้ว มันใหญ่สู้มันได้ นะครับ คงหนักมากๆเลยนะครับผม ใช่ถ้าไม่สามารถสู้ไอ้ตัวใหญ่ได้ผมก็จะหยุดทันทีเลย ผมก็จะหาตัวละครใหม่ที่ เอ่อ ที่สู้มันได้นะค่อยไว้ อี พี หน้าครับผม อันนี้เป็น อี พี สองแล้วครับผมการต่อสู้ระหว่างมังกรก็อตซิลล่า กับมังกรธรรมดาครับผม ก็ยังเมามันนะครับผม เราจะสู้ไปแล้วนะครับผมเหมือนว่าตัวเรานั้นไม่สามารถลดได้เลยนะครับจะไม่ลดเลยนะครับผมเนี่ยพ่นไฟไปเลยนะครับผมมันก็จะได้ว่าพ่นไฟกลับนะครับผมไฟก็ตัวจะนั้นนะครับแล้วก็จบนะครับผม จบแล้วนะครับผม
ทายอย่าง
ตายตายครับผม
ใจ
แล้วก็แหลกมากเลยนะครับผมกินมากๆเลยนะครับผม โคตรกินเลยนะครับผม โอเคสรุปได้ว่า ไม่มีใครสามารถสู้ราชามังกรได้เลยนะครับผม
ต่อไปอีนั่นมา เธอว่าว่างว่าอะไรอ่ะ
ไปก่อน
ดูดูได้อ่ะ
ไปก่อน
อันนี้เนี่ย
ไปก่อนแล้ว